สวัสดีเจ้า สวัสดียามเจ๊านะเจ้า พามาชมบรรยากาศวุ่นๆ วายๆ ยามเจ๊าของแต่ละวันนะเจ้า กิจวัตรประจ๋ำวันของอันก็จะลุกนึ่งข้าวเป่าไฟประมาณต๋อนตี 5 เกิ่งนะเจ้า อันก็จะตื่นประมาณตี 5 นะเจ้า ลุกจริงๆ ก็ตี 5 เกิ่งนะเจ้า เมาขี้หูขี้ต๋านะเจ้า คนเมืองหรือว่าคนเหนือเนี่ยส่วนใหญ่ก็กิ๋นข้าวนึ่งนะเจ้า ข้าวเหนียวเนาะ ก็จะข้าวเจ้าก็มีพ่องนะเจ้า แต่ตี้บ้านนี่ก็จะกิ๋นข้าวนึ่งซะส่วนใหญ่นะเจ้า วิธีนึ่งข้าวก็ง่ายๆ เนาะ จุดเต๋านะเจ้า ตั้งหม้อนึ่งนะเจ้า แล้วก็ซาวข้าวเหนียวนะเจ้า ล้างสักสองน้ำเนาะ เพราะว่าข้าวเหนียวถ้าเป๋นข้าวเก่าเนี่ย เฮาจะแช่ไว้ข้ามคืนนะเจ้า ก็ต้องมาซาวน้ำซาวข้าวทิ้งเนาะ มันก็จะส้มนะเจ้า ซาวหลายๆ น้ำหื้อน้อยนะ สองสามน้ำนะเจ้า ถ้าซาวบ่หมดมันจะมีกลิ่นส้มอะ กลิ่นหยังก็ กลิ่นข้าวส้มอะ กลิ่นข้าวแจ้นะ <laughs> บอกบ่ถูกนะเจ้า ซาวเสร็จแล้วเฮาก็มาตั้งไหข้าวนะเจ้า ไหข้าวของอันนี้ก็จะเป๋นไหข้าวรุ่นใหม่แล้วนะเจ้า ไหข้าวเหล็กนะเจ้า ถ้าแต่เป๋นแต่ก่อนนี่จะเป๋นไหข้าวไม้เนาะ เป๋น ต๋อนนั้นเป๋นละอ่อนนี่จะเป๋นไม้นะ ไม้กลมๆ นะเจ้า บ่าเดี่ยวนี้ก็พัฒนาแล้วเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นสแตนเลสนะเจ้า ก็ใส่อันนี้ผ้านะคลุมนะเจ้า ผ้านี่ก็มัน ไอ้ควันไฟเยอะนะ ผ้าก็เลยเป๋นสีนี้นะเจ้า ตั้งไปแล้วเฮาก็จะเทข้าวเหนียวใส่นะเจ้า เนี่ยกิจวัตรยามเจ๊าอันก็จะประมาณนี้ทุกๆ เช้านะเจ้า 6 โมงเจ๊าอันก็จะไปตลาดไปจ่ายกาดนะเจ้า แต่วันนี้บ่ไปนะเจ้า ของกิ๋นมีแล้วนะเจ้า แต่อันจะพาทำก๋อยนึ่งนะเจ้า เมนูวันนี้เฮาจะแป๋งก๋อยนึ่งนะ นึ่งข้าวหื้อเสร็จเหียก่อน ก็เดี๋ยวอันก็จะเอาก๋อยมาล้างน้ำเนาะ เป๋นก๋อยสำเร็จรูปนะเจ้า อันซื้อมาจากในเพจนั่นแหละ สะปะนะเจ้า ในเพจอะ ไปเซาะเอาดูนะเจ้า เปิ้นซอยแล้วนะเจ้า เฮาก็มาแช่น้ำทิ้งไว้ 1 คืนนะเจ้า อันนี้วิธีนึ่งข้าวก็ง่ายๆ นะเจ้า แล้วก็อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเตียวหม้อนึ่งนะเจ้า <laughs> ต้องเอาแวดไว้นะเจ้า อันมันจะผิวนะเจ้า ลมมันจะผิวนะเจ้า ถ้าเฮาบ่ใส่เตียวหม้อนึ่งนี่ก็ไหข้าวขึ้นยากนะเจ้า แล้วก็ปิดฝานะเจ้า วิธีไทบ้านเฮานะเจ้า ง่ายๆ ยามเจ๊า พามาทำก๋อยกั๋นดีกว่าเนี่ย อันนี้ก๋อยเอาแจ้ไว้แต่คืนเลยเนาะ ข้ามคืน 1 คืนนะเจ้า แล้วก็เอามาล้างน้ำสักสามน้ำจ๋นใสเจียวแววนะเจ้า เป๋นแผ่นจัดงามเนาะ แล้วเฮาก็จะสะเด็ดน้ำแล้วค่อยเอาไปนึ่งนะเจ้า มาดูวิธีก๋านนึ่งก๋อยนะเจ้า ทางที่ดีนะเจ้า เฮาก็จะเอาซื้อเป๋นก๋อยสำเร็จมาดีกว่าเนาะ มันแน่นอนก็คือมันบ่คันคอหรือว่าบ่เมาแน่นอนนะเจ้า เพราะว่าเปิ้นจะมีเครื่องไม้เครื่องมือกรรมวิธีในก๋านทำนะเจ้า ถ้าเฮาทำกั๋นเองเนี่ยเจ้า <laughs> ก็ต้องแบบมีสูตรนะเจ้า ถ้าบ่มีสูตรนี่เมาเน่อนะเจ้า ก๋อยนี่นะ เออ ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อย เฮาก็จะไปใส่ซึ้งนะเจ้า เนี่ยค่ะ สะเด็ดน้ำแล้วก็เกลี่ย เกลี่ย เกลี่ยให้ทั่วซึ้งนะเจ้า แล้วเฮาก็ไปนึ่งนะเจ้า ก๋อยนี่เวลาไปนึ่ง ถ้ามันสุกแล้วสีมันจะเปลี่ยนนะเจ้า เป๋นจากสีขาวๆ นะ เหลืองๆ ขาวๆ เนี่ยเจ้า มันจะก๋ายเป๋นสีแบบสีเหลืองสวยเลยเจ้า ถ้าสุกนะดูบ่ยากนะเจ้า ตั้งหม้อนึ่งเลยเจ้า แล้วก็เอาซึ้งว่างนะเจ้า <laughs> ในอันนี้หน้าต๋าก๋อยเฮาตี้ยังบ่สุกเตื้อ สีจะประมาณนี้นะ ปิดฝานึ่งไว้ประมาณสัก 30 นาทีนะเจ้า แม่มารับช่วงต่อนะเจ้า <laughs> แม่ตื่น 6 โมงเนาะ เอากล้วยมาหั่นนะเจ้า กล้วยตี้นึ่งไว้แล้วนะเจ้า เฮาก็มาหั่นมาซอยนะเจ้า แล้วก็เอาไปนึ่งกับก๋อยนะเจ้า หันปะ ก๋อยสุกแล้วสีจะเปลี่ยนนะเจ้า เอามาอุ่นบ่ได้นะเจ้า กล้วยนี่นึ่งสุกแล้วนะเจ้า อันมันจะเย็นเกินไปนะเจ้า พอนึ่งสุกแล้ว อันเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะเจ้า ก็ต้องมาอุ่นแหมรอบนะเจ้า พ่อก็มาขูดบ่าป๊าวนะเจ้า บ่าป๊าวในสวนเฮาเนี่ยเจ้า ขูดกั๋นสดๆ นะเจ้า ก๋อยนึ่งนี่ต้องใส่บ่าป๊าวนะเจ้า บ่าป๊าวห้าวจะลำนะเจ้า งาดำนะเจ้า เอามาคั่วมันหอมๆ เหียก่อนนะเจ้า เนี่ยค่ะ บรรยากาศยามเจ๊าจะวุ่นๆ วายๆ จะอี้นะเจ้า อันก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปยามเจ๊านะเจ้า เพราะว่าอันในครัวเฮามันแคบนะเจ้า วันนี้ออกใจ๋บ่ได้นะเจ้า อันก็จะถ่ายทำกับข้าวกับป๋าไปเลยนะเจ้า อันนี้ก๋อยเฮาสุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า มาคลุกเคล้ากั๋นดีกว่านะเจ้า บ่าป๊าวห้าวใส่ลงไปนะเจ้า แล้วตามด้วยงาดำเนาะ ใส่ลงไปนิดหน่อยมันจะหอมนะเจ้า เกลือป่นหื้อน้อยนะเจ้า บ่าป๊าวกับเกลือป่นเนี่ยมันจะ อะหยังอะ เก็มๆ มันๆ มันจะลำนะเจ้า ก๋อยนึ่งเฮาใส่ลงไปนะเจ้า เนี่ยค่ะ ก๋อยสุกสีมันจะประมาณนี้นะเจ้า โรยด้วยมะพร้าวนะเจ้า ใจ๊ทึนทึกก็ได้ จะใจ๊ห้าวก็ได้นะเจ้า ถ้าบ่าป๊าวห้าวมันจะมันนะเจ้า งาดำโรยลงไปนะเจ้า ถ้าบ่มีงาดำก็ใจ๊ขี้ม้อนนะ ถ้าบ่มีขี้ม้อนก็ใจ๊ขาวนะเจ้า ถ้าบ่มีขาวบ่ต้องใส่นะเจ้า อันนี้ก็เป๋นน้ำตาลทรายนะ น้ำตาลทรายขาวเฮานี่แหละเจ้า มาคลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะเจ้า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เมนูก๋อยนึ่งเช้านี้นะเจ้า วันนี้พามาชมบรรยากาศยามเจ๊าวุ่นๆ วายๆ ในครัวนะเจ้า หน้าต๋าก๋อยนึ่งของเฮานะ เดี๋ยวไปกิ๋นก๋อยนึ่งตวยกั๋นเจ้า กิ๋นก๋อยนึ่งกั๋นค่ะเพื่อนๆ เนี่ย เทศกาลก๋อยเนาะ
ไปเข้ามากั๋นตอนนั้น
กลอยออกหน้าหนาวนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลกลอย หัวเผือก หัวมัน หัวกลอยนะคะ หัวกระบุกอะค่ะ ออกในช่วงหน้าหนาวเนาะ อันนี้ซื้อสำเร็จมานะคะ ที่เขาแบบฝานๆ แล้วค่ะ แล้วก็มาแช่น้ำทิ้งไว้ 1 คืน แล้วก็เอามาล้างสองสามน้ำก็มานึ่ง ขูดมะพร้าวทึนทึกใส่เนาะ แล้วก็กล้วยนึ่งนะคะ ถ้ามีฟักทองก็ใส่ฟักทองได้ค่ะ โรยน้ำตาลแล้วก็งาดำนะคะ ใช้วัตถุดิบที่บ้านที่เรามีนะคะ อร่อย <laughs> อันตื่นมานึ่งแต่ตี 5 ครึ่ง